พระโฉมยงองค์อภัยมณีนาถ เลินประภาสพิศดูหมู่มัจฉา เราฉลามล้วนฉลามตามกันมา ค่อยเคลื่อนคลาคล้ายคล้ายในสายชน ชนักอยู่คู่ชนักไม่จากคู่ ขึ้นฟ่องฟูพ่นฟองละอองฝน ฝูงพิมพาพาฝูงเข้าแฝงวน บ้างผุดพ่นฟองน้ำบ้างดำจร กระโหเรียงเคียงกระโห ขึ้นโบกหาง ลอยสลางกลางกระแส แลสลอน มังกรเกี่ยวเลี้ยวลอดกอดมังกร ประชุมซ่อนแฝงชนขึ้นวนเวียน ฝูงม้าน้ำทำท่าขึ้นมาเพน ขึ้นลอยเล่นเลี้ยวลัดชวัดเฉวียน ตะเพียนทองท่องน้ำนำตะเพียน ดาสเดียดูเพลินจนเกินมา เห็นละเมาะเกาะเขาเขียวชะอุ่ม โคตตะคุ่มเคียงเคียงเรียงรุกขา จะเลี้ยวซ้ายสุดสมุทรสุดสายตา จะแลขวาควันคลุ้มกลุ่มพยม จะเลี้ยวดูสุริแสงเขาแฝงเมฆ ให้วิเวกหวาดองค์พระทรงชม ฟังสำเนียงเสียงคลื่นดังครื้นโครม ยิ่งทุกโสมนัสในฤทัยทวี